สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับ
ับพวกเรา ACTFOOL Channel
พวกเรา ACTFOOL Channel แล้ววันนี้เราอยู่กับเพลง diss ของ
P9D
ปกติ P9D เขาจะชอบ diss Illslick เนาะนี่ก็มาแบบใหม่แบบสับอะเธอคือ
อ่า
diss กับประเทศที่คน
ประเทศ
ทั้งประเทศเรากำลังเกลียดอยู่ตอนนี้นะคะเออตัวโลกกำลังเกลียด
คนทั่วโลกกำลังเกลียด ประเทศ แคมโบนะ
แคมโบ อันนี้ก็เป็นชื่อเพลงแคมโบด้วยเนาะ
ใช่
อืม
ชื่อเพลงแคมโบ
แคมโบวาซะเนื้อเรื่องจะดุเผ็ด
จะโบขนาดไหนก็ลองไปฟัง
มัน ยังไงไปฟังกันเลยทุกคน เฮ้ย กราฟิกเขาน่ารักว่ะ
และเน้นตรงนั้นด้วยนะ
อืม
น่ารักอะ กราฟิกอะ
Read his story, what's the matter? Oh my God, who's your father? Born from war, raised by liars, steal our name, claim your higher, cry for peace, start the battle, play with fire, get this man the weather bread, light the candle, save the dog, fuck the candle, fuck your story เขารู้กันไปหมดทั่วทั้งโลก ว่าพวกมึงเหี้ยชอบหักหลังแล้วก็โลภเก็บแม่งให้หมดแล้วก็ฝังแม่งทั้งโคตรถ้าใครเห็นด้วยที่ต้องทำก็แค่โยก ไม่มีขอโทษพระที่ปลุกศพมันก็ยังไม่ได้พอกที่รอดไปได้กูบอกเลยไม่ใช่โชคพวกมึงขี้ขลาดคนฉลาดคนละโยชน์ Use your mother I dug from the grave Washing my feet, don't look at my face. Mopping the floor, now that would be great. Fuck with the time, you should be dead. Now telling me who I started at first. Beg for the money and stealing the purse. Gong there's a bitch, gong there's a jerk. Goodbye the country that nobody love. ข้าศึกกบฏก็แค่ตีให้มันแตกเอาให้มันลกแล้วก็ตีให้มันแหลกไม่มีที่หลบไม่ต้องให้พวกมันแอบของที่เหลือทิ้งให้หมดไม่ต้องให้พวกมันแดกเหมือนที่เขาบอกพวกเหี้ยนี่แม่งก็แสบพูดถึงสันดานคนประเทศแม่งก็แปลกทั้งที่คนไทยมีอะไรแม่งก็แจกถ้าไม่งั้นแม่งก็อดถ้าไม่งั้นแม่งก็แกลกสิ่งใดในหัวกูจะเล่าให้มึงฟังรู้สึกสงสารและสมเพชพวกมึงจังอยู่กับทุกคนที่จะทำให้มึงฟังกูอยู่ของกูไม่ต้องให้พวกมึงดันโดนใช้เป็นเบี้ยเห็นไหมเนี่ยที่มึงดันคนรู้เห็นเนี่ยมีแต่เหี้ยที่มึงนำตายเกินหรือเชี่ยเห็นไหมเนี่ยที่มึงทำคนเดียวไม่รอดหรอกกูบอกให้มึงจำ Read his story, what's the matter? Oh my God, who's your father? Born from war, raised by liars, steal our name, claim your higher, cry for peace, start the battle, play with fire, get this man the weather bread, light the candle, save the dog, fuck the Cambo. กูไม่ขอพวกตลกแดกหรือว่าตลกเด็กกินข้าวข้างศพวันที่6 เอ็ดกว่าอีรอเรียวเมียมึงจะส่องกระจกเสร็จส่องกระจก
อืม
อืม
เสร็จเสร็จแล้วก็ไปตกเป็ดไม่ได้อยากทำกูไม่ได้ตบเด็กไม่ได้อยากให้จำกูไม่ใช่กฎเหล็กจนกว่าตลกบ้านกูมันจะตลกเสร็จเอาให้เรียบให้หมดจนกว่าแม่งจะไม่มีศพเก็บที่กูต้องทำคือต้องอดต้องกลั้นไม่ต้องพูดแล้วมึงก็ไม่ต้องพร่ำไม่อยากมาเหยียบมึงก็ไม่ต้องย่ำแค่เจอกันที่ไหนก็ใส่กันที่นั่นเจอแบบเรียวๆผ่านเสี่ยวไปตลอดกูเกลียดหน้ามึงมันไม่เกี่ยวกับระบอบพวกมึงเก่งกันแต่เรื่องคว้างท้องใส่กระสอบพวกกูเกิดโรงพยาบาลพวกมึงเกิดจากกระบอก Baby when the are you proud Cambo soldier on the ground Pop the head what the sound right before you die look at me now.
อืม
We grew up we saw the book but you grew up with the clips and bomb. Now you listen to the hook I'ma write you down with 100 songs. Cambo, oh my God, superstar go hit the spot. Fuck your people, fuck the squad, fuck the Cambo, save the dog. Cambo, oh my God, superstar go hit the spot. Fuck your people, fuck the squad, fuck the Cambo, save the dog.
Read his story, what's the matter? Oh my God, who's your father? Born from war, Red liar, zero name. Claim your higher, cry for peace. Start the battle, play with fire, get this man the weather bread, light the candle, save the dog, fuck the Cambo, fuck all your come rapper, hey,
อืม อืม
let's do this shit, man. <laughs>
อืม
Fuck all y'all, fuck all y'all, motherfucker.
เราเรียนบันด้าที่ทำเสียงแพ้มันนะ
เป็นหน้าทำเสียงแพ้เหรอ
ใช่มันมีคลิปหนึ่งอะ
ไม่ตลกว่ะ
เออ
คือเป็นเพลงที่แสบอ่ะเออแสบแบบซนๆดูแบบ
เออ กวนตีน
เออดูคนตีน่ะ
จริงๆเหมือนเนื้องอกเลยนะ
อืม
ที่ประเทศเนื้องอก
เหมือนตับเหมือนไตอ่ะ
อืม
เหมือนไส้ติ่ง
เออ เอออะไรอย่างนั้นอ่ะ
ไส้ติ่งจะงอกขึ้นมา
เออมันเป็นอะไรที่ช่วงนี้เนาะคนแรปเปอร์ก็ออกมาทำเพลงดิส
อืม
คน
คน
คาแมร์แล้วก็แวนด้ากันเยอะมากคือเหมือนพร้อมใจรวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขา เป็นคนปลูกฝังแบบให้มั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจตัวเองใน
อืม
อืม
สิ่งที่ คิดว่าตัวเองถูก
อืม
ทั้งที่ทั่วโลกเขามองอีกทางหนึ่ง กูแทงสวนปุ้มกูถูก
อืม
โอเค
ซึ่งเพลงนี้ พีดีก็ทำถึง
อืม
เออเป็นเพลงที่ สับอยู่เหมือนกันนะ สับเลยเออเจ็บเลยแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษด้วยทำให้
ด่าเจ็บอืม อืม
ชาวโลกอ่ะเขาก็ได้รู้ไปกับเราด้วยว่าไอ้พวกคาแมร์เนี่ยมัน
อืม อืม
นิสัยเป็นยังไง
ทุกคนทั้งโลกรู้หมดยกเว้นประเทศนี้ไม่รู้เพราะว่ามันโง่
ชอบชอบชอบด่าอีกด่าอีกเนอะ
อืม ประเทศเฮงซวยนะฮะเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่นะเนื้อเพลงก็บอกอยู่เออ
โอ้ย
อ่ะ
มันใช่อ่ะแล้วอีกนึงนะเว้ยก็คือพวกแม่งอ่ะรู้ว่าจุดอ่อนของคนไทยอ่ะ
คือความใจดีมีเมตตา
คือ ความใจดีให้ข้าวให้นู่นให้นี่ให้มันแต่ว่ามันก็
อืม
นะไม่ได้แบบ
ซาบซึ้งถึงบุญ
อืม
เออ
คุณเออ
เนรคุณนะพูดง่ายๆ
อืม
สันดานเนรคุณคน
อ่า
อืม
ประเทศเนี้ยเออ
อืม
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับเพลง
แคมโบ
แคมเบล
Camber
ของ
P9D
อืม
เรารู้สึกชอบมากรู้สึกแบบ เอาอีกเอาอีกเอาอีกอะไรเงี้ยอะนะคลิปหน้า
เออ
EP หน้านะคะพวกเราจะทำ react เพลงอะไรก็ฝากติดตามพวกเรา3คน ACTFOOL Channel ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ะ
ให้หมดไม่ต้องให้พวกมันแดกเหมือนที่เขาบอกพวกเฮียนี่แม่งก็แสบพูดถึงสันดานคนประเทศแม่งก็แปลกทั้งที่คนไทยมีอะไรแม่งก็แจกถ้าไม่งั้นแม่งก็อดถ้าไม่งั้นแม่งก็แกลบสิ่งใดในหัวกูจะเล่าให้มึงฟังรู้สึกสงสารและสมเพชพวกมึงจังอยู่กับทุกคนที่จะทำให้
ับ